เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อิ่มกันหรือยังอิ่มกันหรือยัง ใครอยู่แถวฟู้ดทรัคนะครับเดินกลับมาได้เลยนะฮะ feel ผมตอนนี้เหมือนแบบมันเหมือนมาปราศัยอะไรสักอย่างแบบว่า เอ่ม พูดไม่เก่งเลยอะ
พูดไม่เก่งจริงเหรอ
ปกติเขาพูดอะไรกันเหรอ
บอกรัก
ยืนเฉยๆก็ได้
ร้อนไหมครับร้อนไหม แต่ผมร้อนมากเลยครับตอนนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มามากเลยผมเห็น ว่าคุณมานั่งรอกันบางคนมาตั้งแต่เมื่อคืนบางคนมาเมื่อเช้า บางคนถึงเพิ่งจะมาก็ตามขอบคุณจริงๆนะครับ อะไรนะ อะไรนะ ไม่หนีไม่หนี บอกว่ามาก็มา ทุกความหมายในเพลงนั้น มันตรงกับความสัมพันธ์ของเรามาก แต่ผมจะไม่เปิดดนตรีนะเพราะผมอยากได้ยินเสียงทุกคนชัดๆ
ไม่เปิดดนตรีไม่ว่า
มีใครเคยฟังเพลงระหว่างทางไหมครับ เราร้องเพลงตรงนี้เราเสียลิขสิทธิ์ไหมครับ
อย่านะผมเชื่อ เปิดเพลงเอง
เราร้องได้ใช่ไหม
ได้
ได้แหละ
ได้แหละ ก็จ่ายไปสิ
อ๋อพี่บอยบอกได้พี่บอยตอนนั้นตบมือพี่บอยหน่อยครับ โอเค ร้องไปพร้อมๆกันนะมาร้องมาพร้อมกันพร้อมกัน อ่ะไม่ฟังแล้วไม่ฟังด้วย
เขาไปนู่นหมดเลย ทุกคนเลยน้องดิวน้องอะไรอยู่นู่นหมดเลย
อ่ะ
ไม่เห็น วินดิวอยู่นู่นหมดเลยทำไมบอกไม่ฟังกูเลย อ๋อเห็นน้องวินแล้วน้องวินน้องวิน
พร้อมจะร้องเพลงกับผมหรือยังครับ one two three four
ดิวไม่บอกกันถูกคอ
ขึ้นสิขึ้น
จากการเดินทาง
ทางที่อาจจะ
ไม่ดังเลย
อาจ
อาจมีสักวัน
ไม่แน่ใจ
กับการต้องเดินลำพัง กว่าจะเจอปลายทาง
อาจไม่เหลือแรง ให้ก้าวไป
ตาหนึ่งมา
กี่ร้อนหนาวที่เจอ กี่เมฆฝนที่เจอ แค่ข้างๆมีเธอ
เธอทำให้ระหว่างทาง
กลับ
ดูสวยงาม โชคดีได้มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน เดี๋ยวใครที่ไปคอนเสิร์ตเดี๋ยวเราไปร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ แต่ขอดังกว่านี้นะ Impact มันกล้องไม่ค่อยได้ยิน ต้องดังๆใช่ ขอโทษนะครับผม ขอวงกลมตรงนี้ให้ผมสักวงได้ไหมครับ ช่วยกันหน่อยได้ไหมช่วยกันหน่อยได้ไหม
เสียง
ตรงนี้ได้ไหม ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ไม่ยืนขึ้นนะคะ ไม่ยืนขึ้นนะ นั่งลงค่ะ เสื้อเขียวนั่งลง
ขอบคุณนะครับ แบบ สดใสครับ ขอให้เริ่มต้นปีหน้าแบบอยากจะทำอะไรก็สำเร็จขอให้มีความสุขตลอดปีเลยไม่ว่าจะเจอเรื่อง บ้าบออะไรก็ตามนะครับอย่าลืมว่าผมอยู่ข้างๆพวกคุณเสมอนะครับ เจอกันครับเจอกันครับ เอ พอมีเวลาให้ผมสัก10 นาทีไหม ผมขอไปถ่ายรูปตรงนู้น กับตรงนู้นด้วย
โอ้ยป๊อป ถ่ายเอาอะไรก่อน ถ่ายเอาอะไรก่อน
หนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ อีกกล้องหนึ่งค่ะอีกกล้องหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะคะ โอเค อีกฝั่ง
ฝั่งที่อยู่นอกสนามมันจะไม่ติดนะคะ ให้เข้าไปเสริมข้างในให้หมดค่ะ ไปด้านหลังไปด้านหลังไปด้านหลังระวังเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ
ไม่ดูผัดบ่ายสองฮะไม่ดูผัดบ่ายสองกว่ากับบ่ายสอง
ผม รักพวกคุณมากๆนะครับ
รักเหมือนกัน รักเหมือนกัน Happy birthday
จักไถหลอนจักไถ
อ้าวนายของขวัญนะไม่มีเค้กเหรอ
ของขวัญอีกแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับเจอกันครับ ใครว่างเย็นนี้ไปที่ GQ นะ
ไปไปจิคิว งานไปไม่ใจเรา ไปเราว่างไป ไม่ แล้วไปงานที่ไปถ่ายรูปด้วยเหรอ ไปเขาเข้าไปหมดแล้วพวกนั้นน่ะ
ไม่ลุกนะคะ ทุกคนไม่ลุกนะคะ ไม่ลุกนะ ไม่ลุกนะคะ ไม่ลุกแล้วพุ่งใส่น้องนะคะ น้องใจดีวะวันเนี้ย ไม่พุ่งใส่น้องนะ ไม่ลุกนะคะ ไม่ลุกนะ ไม่ลุกนะ ขอบคุณค่ะ
เอ้ยน่าสงสาร
โอ้ยไปนู่นแล้วเนอะ